กลับมาสู่ตอนที่ 3 นะครับ ในตอนที่ 3 เราจะมาทำในส่วนที่เป็นรั้วเหล็กนะครับ โอเคนะครับ เราจะมาหารั้วเหล็กก่อน แนะนำว่าสร้างแบบง่ายๆไปเลย เพราะว่าเรา estimate เนาะ การ estimate ประมาณการเนี่ย เราไม่ต้องเขียนจริงนะครับ L ดินสอดึงขึ้นครับปึ๊บขึ้นมา พิมพ์1ครับหรือว่า 1 เมตรนะสูงนะครับปึ๊บ แล้วก็ลากไปตามแกนเขียว ชิปค้างไว้ล็อกแกน เห็นไหมครับ แปะตรงนี้ snap ที่ขอบทางเดิน ดึงลงมา ลากไปชนตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ถ้าทำแบบนี้ครับ มันจะติดกันเห็นไหมครับ อย่างนี้ ซึ่งเราจะต้องการให้รั้วเป็น Object ใช่ไหมแบบนี้ไม่เอานะครับ หลายคนทำงานแบบนี้นะครับ เราต้องแยกออกมาเป็น Object Base นะครับ โอเคเท่านั้นเองเนี่ยผม undo ใหม่นะ อันนี้ทำให้ดูเลยผิดพลาดนะครับ ให้เราคลิก 3 ครั้งนะ 1 2 3 หรือคลิกดูก็ได้ครับ บริเวณนี้นะครับ มันควรจะเป็นทาง Landscape งานดินถูกไหมงานปรับสนามหญ้าพื้นอย่างนี้ครับ เราก็ make object base ไว้ครับ ผมก็คลิกขวานะ หรือทั้งหมดนะครับ make group ก็ได้ หรือ make component ก็ได้ make component ก็ได้ครับ ก็บอกเป็นพื้นที่หน้างาน พื้นที่โครงการก็ได้ คือต้องใส่ชื่อไว้นิดนึงนะครับทำงานอะไรเพื่อจะได้จัดการง่ายในอนาคตนะครับ อันนี้ต้องเป็นนิสัยเลยนะทำระบบนะโมเดลสามมิติที่ต้องลิงก์กับคนอื่นน่ะเชื่อมต่อคนอื่นเนี่ย เราต้องมีกำหนดอย่างน้อย information ที่ใส่ต้องชื่อนะถ้าเราไม่ใส่ใจตรงนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่เพียงแต่คนอื่นนะแม้แต่เราเอง เวลาอนาคตกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเสียเวลานะครับ ยิ่งถ้าเป็นองค์กรด้วยกันควรจะมีชื่อ naming เดียวกันด้วยนะ จะดีมากๆเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เสร็จแล้ว คราวนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ ในส่วนที่เป็นรั้วเหล็กมันก็จะไม่ชนละนะอ่ะดึงขึ้นใหม่ L ดินสอ1เมตรนะครับ ลากมา shift ค้างไว้ ล็อกแกน แปะตรงนี้ เห็นไหมไม่ยากเลย คนที่ไม่ล็อกแกนนะครับ จะรู้สึกว่ามันยากเฉยๆเรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว ผมก็คลิกรัวครับ คลิกขวา make group เลยนะ make group เลย ง่ายดี โอเค ผมตั้งชื่อครับ คลิกขวา entity info ตั้งชื่อว่าอะไรดีรั้วเหล็ก ทาสีนะทาสีกันสนิมด้วย ทาสีจริงด้วยนะครับ ทับอีกทีนึงนะครับ โอเค แต่ตอนนี้เราไม่ต้องการ material ของการทำรั้วครับ เพราะว่าเราไม่ได้เขียนจริงถูกไหม มันเสียเวลาถ้าเราจะเขียนจริงนะครับ เราก็ไปขโมยมา ไปที่คำสั่งนะครับ Windows 3D Warehouse นะครับ จากนั้นเราไปขโมย texture ดีกว่านะ fence นะ F E N C E fence texture นะ ขอหน่อยดิ fence texture นะ texture ของ fence พิมพ์ผิด enter เราก็ไปดูดิมีไหม ถ้ามีก็ขโมยมา อันนี้ครับ fence texture เนี่ย K Catty ดาวน์โหลด คลิกเข้าไป แล้วก็ดาวน์โหลด yes คือปกติเวอร์ชันเดิมนะมันมีอยู่ 2025 ไม่มี นี่ครับ ได้ละ เราก็ได้รั้วมา ก็เอาตัวนี้ดีกว่าสวยดีนะ เราก็กด B bucket อันนี้พื้นฐานล้วนๆเลยนะ ไม่ได้อะไรยากเลยนะ ไปดู SketchUp Zero to Hero ของเรานะ 88 ตอนนะ พื้นฐานให้แน่นนะครับกด B bucket นะ B bucket คือสีเนาะ จากนั้นกดอะไรครับ shortcut ดูสี alternate ถูกไหมนี่ดูดปุ๊บ ได้มาแล้วเห็นไหมครับ นี่บริเวณนี้นะ จากนั้นมาเทครับ ตรงนี้ 1 2 3 เทที่ Object นะ ต้องทำเป็น Object ก่อน เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ได้รั้วแล้ว ส่วนตัวนี้ลบทิ้งไปเลยครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเหมารวมโดยใช้ tags ดังนั้นเองเราก็จะ copy ชื่อนะครับ ตรงนี้นะ copy ชื่อนะ จากนั้นไปที่ tags นะครับ แล้วก็บวก อันนี้ง่ายๆเลย ผมไม่อยากจะสอนอะไรแล้วนะ เพราะว่ามันง่ายๆเลย easy and fun ครับ L ขีดแล้วก็วาง เพราะว่าเราต้องการให้มันขึ้นเป็น landscape เวลา search หา อย่างน้อยมันมีคำว่า L เนี่ย มันทำให้เราหาง่าย อันนี้ทุกคนจะทำเป็นกิจวัตรเลยนะ ก็คือแนะนำให้มีแบบ tags มี naming ที่ถูกต้องนะ ดีๆนะครับ โอเค จากนั้นก็ copy ครับ easy and fun บังเอิญมันงานมันง่ายเนาะ มันเท่ากันพอดีไง โอเค แล้วก็ copy มา นี่ เห็นไหมครับ จากนั้นผมก็หมุนปึ๊บ วางนะครับ จากนั้นตรงนี้ก็มาคลิก แล้วก็วาง โอเค เสร็จแล้วครับ เอาละผู้รับเหมาเสนอราคาเข้ามาบอกว่าเมตรละ 3,500 โอเคครับ เราก็ปิดนะ แล้วเปิดใหม่นะ QBOQ นะครับ จากนั้นนะ เราก็บวกเหมือนเดิมเห็นไหมง่ายไหมครับ Easy and Fun นะ เพิ่มข้อมูลที่มีอยู่ในโมเดล จากนั้นนะครับ เราไปที่อะไร ไปที่ tag ถูกไหมครับ คราวนี้เจอรั้ว แล้วก็คลิก แล้วก็เลื่อนมา โอ้โห ง่ายมากๆ รั้ว เลื่อนมา แต่คราวนี้นะครับ เราสนใจอะไร สนใจเมตรถูกไหมเพราะผู้รับเหมาเสนอราคาเป็นต่อเมตรนะครับ ถ้าเป็นต่อ area ก็ area แต่เราเป็นต่อเมตร length apply to report เรียบร้อยนะครับ มาแล้วอ้าวทำไมไม่มี เอาแล้วครับทำไมไม่มี ทุกคนรู้ไหม กดไปแล้วทำไมไม่มี กลับไปเช็คได้ กดบวกนะ เฮ้ย เราทำมาแล้วนี่ทำไมไม่มี ทุกคนรู้ไหมเพราะอะไรครับ เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ assign ไง เราลืมเห็นไหมครับเนี่ย หลายคนมีปัญหาเนี่ย วิธีการเช็คนะทำยังไงดูนะครับเนี่ย ฟันเฟืองนะ option นะครับ ไปที่เบตเตอร์เลตนะ แนะนำให้ถ้าใครแบบประสบการณ์ยังไม่ดีนะที่ผ่านมาอาจจะเรียนเร็วไปหน่อย หรืออาจจะยังไม่เข้าใจเนี่ย ให้ติ๊กคำว่า show zero quantity row นะ ติ๊กไว้ แล้วกด apply มันจะโชว์สีเทาขึ้นมา Data มันมาแล้ว แต่ข้อมูลไม่มีเพราะว่าอะไร เพราะว่าเช็คได้เลยว่าผมลืมเห็นไหมใส่จากนั้นเองนะก็มากด shift ค้างไว้ แล้วก็มาเลือกรั้วทั้งหมด จากนั้นย้ายไปอยู่ layer รั้วเหล็กทาสี เห็นไหมครับ จากนั้นกด refresh 1 2 3 ปั๊บ เห็นไหมครับ ข้อมูลก็มาแล้ว 74 เมตร อ่ะ เช็คกลับครับ กดที่แถวนี้ กดหลอดไฟ เห็นไหมครับ ได้แล้ว นี่คือรั้วเหล็กทาสี 74 เมตรนะครับ เอาละมาใส่ราคาเลย ไม่นะ ไม่อะไร ไม่รีรอนะ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมติ๊ก show high price ไว้เนาะ ผมเปิดหน่อยราคานะ โอเค อ่ะ ไอเนี้ยเป็นเม็ดมอม้าจุด ในคลิปที่แล้วผมลืมนิดนึง ไอทางเดินคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ย มันเป็นตารางเมตรนะ ขอย้ำนะทุกคนเห็นไหม ผมเปิดหลอดไฟไว้ มันทำให้เครื่องหน่วงนะ แนะนำนะว่าให้ปิด ไอ้ดาวกับหลอดไฟเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดนะ ไม่งั้นเครื่องมันจะหน่วงนะเวลาทำงานนะ หลายคนที่หน่วงเพราะว่าไปเปิดไว้นะครับ โอเค ราคาเนี่ย ก็ค่าของ 2,500 แล้วกัน ค่าแรง 1,000 นะครับ อันนี้ผู้รับเหมาเสนอมานะ เราก็ใส่เข้าไปครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ เผื่อนิดนึงนะ 5% แล้วกัน งานมันเล็กนะ ผมขอเผื่อ 5% แล้วกัน กลับไป 5% โอเค กดอัปเดตนะครับ กดอัปเดต อันนี้ก็แก้หมดงานเหมือนเดิมครับ ก็ double click เข้าไปนะ Ctrl C double click เข้าไป Ctrl V ว่างนะครับ เรียบร้อย อ่ะ ตัวนี้ L ลบทิ้งไป โอเค ผมขอเน้นนิดนึงนะ ผมสอนมาแล้วในตอนที่ 1 บทที่ 1 นะครับว่า ไม่ใช่ตอนที่ 1 บทที่ 1 บทที่ 1 ผมสอนมาแล้วว่า ถ้าเรา double click เข้าไปไม่ได้ครับ ง่ายมากนะครับ คือมันทำไม double click เข้าไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้เลย ให้เราปิดหน้าต่างตรงนี้แล้วเปิดใหม่ ปัญหานี้ก็จะหายไปจำให้ดีนะครับ ถ้าคลิกเข้าไปไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับ แค่ปิดหน้าต่างตัวนี้แล้วเปิดใหม่ก็จะหายไปครับ โอเค เรามาที่คำสั่งนี้เลยครับ แสดงข้อมูลแบ่งตามรหัสต้นทุน 1 2 3 ปั๊บ และตอนนี้ครับ มันก็จะซ้ำให้เราแบบนี้ครับกดขยายครับ และตอนนี้ราคาของเราเท่าไหร่ 200,000 แล้วนะ 293,653 บาท โอ้รั้วเหล็กนี่ 200,000 เลยเหรอเนี่ย เพราะว่ามันเมตรละ 2,500 เมตรละค่าแรง100เหรอ ผมน่าจะผิดนะ นี่ไงผิด โอเค ลดราคาหน่อย ค่าแรง 1,500 นะ ค่าของค่าแรง 1,100 ค่าของ 1,500 อันนี้ราคานี่อย่าไปเชื่อผมนะ <laughs> เดี๋ยวนี่ไง เห็นไหมถ้ากดรัวๆเร็วๆมันก็จะกดไม่ได้เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยเห็นเจอแล้วเห็นไหมดีเลยเนี่ยกดไม่เข้าครับเนี่ยก็แค่ปิดหน้าต่างนี้ แล้วเปิดใหม่นะครับ มันเกิดขึ้นได้นะเพราะวันนี้ทำงานแบบเรียลไทม์อย่างที่บอกนะครับว่าเครื่องมือตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ไม่ได้ทำมาพร้อม SketchUp นะครับนะเวลาข้อมูลมันเยอะเนี่ยมันอาจจะปิดเปิดไม่ได้บ้างนะครับ โอเค ก็มาที่ตรงนี้อัพคลิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งก็1,000 บาท โอเค กดอย่าลืมนะ กดอัปเดต กดจอคอมพิวเตอร์นะ เรียบร้อยครับ อัปเดตได้ทีตรงนี้นะ อัปเดต อันนี้หลอดไฟอ่ะเช็คก่อนนะครับ อย่าเชื่อนะ อย่าเชื่อ เวลาเราเห็นตรงนี้แล้วเราอย่าเพิ่งเชื่อนะ ต้องตรวจนะครับ โอเคทางเดินคอนกรีตหลอดไฟ รั้วเหล็กทาสี โอเค แล้วก็สนามหญ้า โอเคครับ และนี่แหละครับ เห็นไหมครับ Easy and Fun เห็นไหมครับ เราสามารถทำเป็นตารางเมตรก็ได้นะ เพราะว่าด้วยตัวรั้วเหล็กทาสีเนี่ย เราใช้หลักการคือวัดความยาวด้านที่ยาวที่สุดใช่ไหมครับ ทุกคนเป็น object ใช่ไหม แต่ถ้าเราต้องการที่จะวัดเป็นตารางเมตร สมมติผู้รับเหมาแล้วเสนอราคาเป็นตารางเมตรมาแล้วก็ปรับเป็นตารางเมตรก็ได้ครับ โดยการอ่าน area ด้านที่มากที่สุด เพราะไอ้นี่มันเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมยังไงก็มากที่สุดอยู่แล้วถูกไหมครับ ไปดูบทที่ 1 มาสอนละเอียดมาแล้วนะครับ โอเค ง่ายไหมครับทุกคน เดี๋ยวตอนต่อไปครับ เราลองมาดู Object ครับ อย่างเช่น เสาไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะ หรือเก้าอี้ม้านั่งในสวนนะครับ ง่ายมากๆเลยครับ